อในเวทีของ เอส ซี โอ นะฮะ ว่า ประเทศสมาชิก เอส ซี โอ ซึ่งขณะนั้นยัง
สวัสดีท่านผู้ชม ตอนนี้เขาจะเข้ามาหนองคายแล้ว หนองคายวันเสาร์ หนองคายเพื่อมาเบิ่งบั้งไฟพญานาค สิขึ้นบ่ขึ้นมื้อแลงนี่นะ นี่สี่แยกหนองสองห้อง วันเสาร์ที่ เก้า ที่แปด วันที่แปดที่เก้าแล้วเด้อ จะบ่จำบ่จื่อชื่ออันวันที่ จื่อแต่วัน หนองคายเพิ่นก็กำลังเตรียมสิออกพรรษา เฮ็ดบุญออกพรรษาแล้วก็ เฮ็ดมีการสวงเฮือได้เพิ่นก็หลายบ่มันสวงแล้วเด้ อยู่ ศรีเชียงใหม่เพิ่นก็สวงเมื่อวานนี้ เฮือน้อยมื้อนี้เพิ่นสิสวงเฮือใหญ่ เนาะแล้วก็อยู่อันน่ะ อันนั้นอิหยัง วัดบ้านธาตุหั่น วัดธาตุบ่ เพิ่นก็เตรียมสวงมื้อนี้นี่แหละเพิ่นทรงหั่นน่ะ เฮือหนองคายนี่สวงหลายบ่อนนะแต่ละอำเภอแต่ละอำเภอนี่สวง เฮือ สวงเฮือประเพณีว่าซั่นต่อไปหั่นน่ะ ศรีเชียงใหม่ก็สวงท่าบ่อก็สวงหนองคาย โพนพิสัยก็สวง สวงประเพณี ระหว่างเมืองต่อเมืองกับ ระหว่างประเทศต่อประเทศพุ่นใด ระหว่างอันเมืองของประเทศสปป.ลาวกับเมืองของ ประเทศไทยเนาะ เอิ้นประเพณีพี่น้องอยู่ ฝั่งพุ่นฝั่งพี่ก็เอาเฮือข้ามมาก็มาสวง กัน นั่นนะ เพื่อความเบิกบานม่วนซื่นเนาะ ในมื้อออกพรรษา หลังจากที่ว่า อีตามที่ของยินดีมาแต่เก่าแก่หลังจากที่ว่า ได้เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ ได้รับผลละปลูกแล้วเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็พากันฟาดเข้าฟาดนะฟาดเข้าฟาดอย่างแล้วก็ บางบางบางอันนั้นบอนก็ยังบ่แล้วก็มาช่วยกันช่วยกันเฮ็ดให้มันแล้ว อันน่ะช่วยกันบ้านนั่นมาช่วยบ้านนี้บ้านนี้ไปช่วยบ้านนั่นเมืองนั่นไปช่วยเมืองนี่ ให้มันแล้วเพื่อว่าเอาเข้าไปตากแห้งแล้วเขาก็มาเฮ็ด สลองกันสวงเหือสวงแพ เนาะ กินเหล้าให้น้ำกัน แบบนั้นนี่ฮีตของเก่าเก่ามาแต่เด้อใดๆ พุ่นละเด้อท่านผู้ชม อ่าหลังจากนั้นก็ สวงเหือแล้วแล้วก็ เฮ็ดบุญนั่นน่ะกฐินบัดนั้นน่ะ เฮ็ดบุญกฐินไปทอดวัดนั่นวัดนี่แล้วบัดนี้น่ะภายในเดือนภายในสามสิบวันจนฮอด จนฮอดออกใหม่สิบสองค่ำเดือนสิบสองนู่นแหละ มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่มันออกใหม่สิบสอง สิบห้าค่ำเดือน เดือนสิบเอ็ด ต่อไปก็สิแม่นออกใหม่สิบห้าค่ำเดือนสิบสองหั่นนะ ก็แบบนั้นแหละท่านผู้ชม อันนี้เพิ่นก่อสร้างเด้อนี่เด้อ ในเขตก่อสร้างทางยกระดับข้าม เนาะทางรถรางรถไฟ เพื่อจากอัน สะพานเอ่อ สะพานก็คือขัวมิตรภาพลาวไทยไป จังหวัดบึงกาฬก็คือจากจังหวัดบึงกาฬไปขัวมิตรภาพลาวไทยเนาะ อันเมื่อกี้ พระเจ้าข้ามมาให้แม่นทางเลี้ยวกลับเนาะถ้าว่าเราออกจากหนองคาย สิไปอุดรแล้วเออเอาลงทางสิกลับเมื่อ หนองคายคืนก็ ทางเลี้ยวกลับเพิ่นก็ให้กลับคืนหั่นนะ ได้ ขวามือนี่มันทาง ซ้ายมือซ้ายมือเด้อทางที่ไป ขัวมิตรภาพลาวไทยนี่น่ะแล้วแล้วจำนวนหนึ่งแล้ว อันเทิงเทิงขวางอยู่นี่ละแม่น ทางยกระดับ ขัวมิตรภาพลาวไทยไปบึงกาฬ หรือว่าบึงกาฬมาขัวมิตรภาพลาวไทย ตัวข้างหน้านี่ละแม่นจาก อันนั้นอุดรสิไป บึงกาฬเดินทางหน้านี่นี่ลอดก้อง สะพานตัวนี้ แล้วตัวซ้ายมือนี่มันจาก ขัวมิตรภาพลาวไทยสิกลับคืนไป หนองคายเดินทางสูง ลงไปนี่แหละยังพันแล้วใกล้แล้วถือว่าเป็นรูปเป็นห้าง หลายสมควรแล้ว เนาะ นี่เข้าไปในเมืองหนองคาย นี่แหละ ทางหน้าพูดอยู่ขวามือเป็นห้างสรรพสินค้าแมคโคร ซ้ายมือเป็นห้างสรรพสินค้า โรบอทเนาะ แต่ก็ฮู้ดีดอกโรบอทขายเครื่องเฟอร์นิเจอร์ เครื่องก่อสร้างต่างๆแมคโครเป็นขายอาหารการกิน เครื่องอุปโภคบริโภคแด่หั่นนะ งาน ขายยกขายเป็นเขาเอิ้น แมคโครส่วนหลายเป็นขายยกขายเป็นลังเป็นอย่างไปหั่นนะเป็นสิ้นก็มีแต่ว่า ส่วนหลายมันขายยก แต่ละเดือนสุม เข้าไปหนทางเพิ่นก็กว้างใหญ่ไพศาลเด้อหกเลนเด้อ เข้าไปในเมืองหนองคายนี่นะ มาตรฐานสากลแท้ๆล่ะท่านผู้ชม ไปไปนะ มุ่งหน้าเข้าไปใจกลางเมืองหนองคาย โอ้ยไปพุ่นละ ใกล้สิฮอดแล้ว หนทางตัวนี้ส่งไปไปตำใส่อัน ศาลากลางพุ่นแหละจังหวัดหนองคายพุ่นแหละ เนาะตำใส่ตรงนั้นแล้วกัน เป็นสามแยกแล้วไปตำใส่ศาลากลาง จังหวัดหนองคาย จวบใส่ ศาลากลางจังหวัดหนองคาย ก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาแล้วไป ท่าเสด็จ เลี้ยวซ้ายแล้วไป ขัวมิตรภาพลาวไทยเนาะ ตัวเห็นรถเทรลเลอร์เลี้ยวกลับเพื่อที่เลี้ยวกลับไป จังหวัดบึงกาฬเด้อเพราะว่าหนทางบ่แล้วเด้หนทางอันยกระดับบ่แล้วก็ได้ใช้ตัวนี้ ชั่วคราวเพิ่นบ่ให้เข้าไปในเมือง รถขนส่งเพิ่นสิไป จังหวัดบึงกาฬนะขนส่งแก้เครื่องแก้ของมันก็ต้องได้มาเลี้ยวกลับอยู่นี่แล้วก็ไปตามทางเลี่ยงเมือง ทางเลี่ยงเมืองตัวไหนเนาะ ทางเลี่ยงเมืองมันมีหลายเลี่ยงเมืองเด้ เลี่ยงเมืองตัวในแล้วก็เลี่ยงเมืองตัวนอก เลี่ยงเมืองอันนะ ต่างกับอยู่นั่นแหละอยู่ กรุงเทพหั่นละเลี่ยงเมืองแล้วก็เลี่ยงเมืองแล้วก็เลี่ยงอีกเลี่ยงอีก วงแหวนรอบนอกเนาะ รอบในแล้วก็รอบกลางก็รอบนอกอีกสามรอบพุ่นอยู่กรุงเทพนะอันนี้ก็คือกัน อันนี้เบื้องต้นมีอัน วงแหวนรอบนอกอยู่ในนี้ เนาะ สุดท้ายมันกลายเป็นในเมืองกลายเป็นในเมืองก็สร้างวงแหวนรอบนอก ตื้มอีกตัวว่ารถเทรลเลอร์ เลี้ยวกลับหั่นแหละ ยังบ่พออีก บาด วงแหวนรอบนอกตัวนั้นพูดแล้วบาดนี่ตัว อันนั้น เส้นทางยกระดับข้ามมันรางรถไฟหั่นนะจาก อันที่ว่าเขาเจ้าเล่าให้ฟังหัน นี่แหละเป็น วิวัฒนาการการพัฒนาของ เนาะเมือง หนองคายจังหวัดหนองคายเนาะ ทางซ้ายมือละแม่น อันห้อง สำนักงานขนส่งจังหวัดหนองคายสำนักงาน นี่อย่างหนองคายสำลายสำนักงาน เนาะ ตัวนี้นี่แม่น อันเอเชียนเนาะ เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังมีหยังนี่ ศูนย์ราชการจังหวัดหนองคายเนาะซ้ายมือนี่นะ อันเขาขี่ขี่ไปตำเขาเจ้าตะกี้เป็นศาลากลางจังหวัดหนองคายก็ที่อันเดียวกันบ่เพิ่นย้ายมานี่บ่เขาเจ้าก็ แม่นสิบ่ฮู้เด้อถ้าว่าบ่ถูกต้องก็ขอโทษขออภัยนำท่านผู้ชม นี่ละ แล่นไปแล่นไปแล่นไปนี่เจอใส่ ตึกสีขาวๆแม่น ก่อนก็แม่นศาลากลางจังหวัดหนองคายแหละ เดี๋ยวนี้คือสิบ่แม่นแล้วติ เนาะ นี่ยินดีต้อนรับ เทศบาลเมืองหนองคายพญานาคเห็นบ่ โค้งเกี้ยวไปเกี้ยวมาอยู่นี่ละสองตัวตัวผู้แล้วก็ตัวเมียแหล้วทรงนี่ หางเพิ่นเกี่ยวขึ้นไปถึง เพิ่นมีเจ็ดหัวพุ่น เนาะ ตัวละเจ็ดหัว หรือว่าพญานาคเด้อ เป็นท่านที่เว้าก็เป็น คันที่เว้าเรื่องพุทธศาสนา หั่นเนาะ ก็ที่ว่าก็เป็นนิทานปรัมปราเนาะคันเว้าเรื่องพุทธศาสนาแล้วแม่น เป็นองครักษ์ พิทักษ์ เนาะ พิทักษ์อันพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเห็นว่านะ เทศกาลออกพรรษาหนองคาย มันเป็นศาลากลางหนองคายอยู่เนาะนี่แหละ พญานาคนี่เพิ่นเลื่อมใส ต่อพระพุทธ ต่อพระ ต่อพุทธละแต่สมัยอัน พระเจ้าสิทธัตถะอันเจ้าสิทธัตถะเพิ่นออกบวช ออกบวชแล้วเพิ่นเฮ็ดแนวใดมันก็บ่ตรัสรู้ได้บ่ บ่บรรลุธรรมหั้นนะมันมีมารมาเบียดมาเบียน หลายอันหลายแนวเลย พญานาคนี่เพิ่นเห็น อันเจ้าสิทธัตถะหั่น เนาะมีความทุกข์หลายบ่เฮ็ดหยังก็บ่สำเร็จหยังบ่สำเร็จเนาะ เพิ่นก็แต่ว่าเพิ่นเลื่อมใสในศรัทธาในจิตใจของเจ้าสิทธัตถะ พญานาคเพิ่นก็เลยว่ามา มาขอบวชปกเพื่อปกปักรักษา เนาะ ที่ว่ามาปกปักรักษาหั่นแหละเพราะว่าที่ว่าบวชก็บวชบ่ได้เพราะว่าเพิ่น อันนั้นขอร่วมทางเป็นองครักษ์ว่าซั่นออกไปหั่นนะ เพราะว่าพระเจ้าสิทธัตถะยังบ่ทันบรรลุธรรมหั่นนะ ก็เป็นองครักษ์รักษาไว้เลยบ่ให้มารเวลามารสิมาทำลายสิมาเบียดเบียนเพิ่น พญานาคนี่ก็ช่วยปกป้องให้หั่นน่ะเรื่องราวมันก็ดังนั้นน่ะท่านผู้ชม ก็สิจริงหรือบ่จริงล่ะให้ท่านผู้ชมวิจารณญาณในการรับฟังรับชมเอาเด้อ อันนี้แม่น Walking Street หนองคายถนนคนเดิน เจ้ามาเมื่อวานนี้มืดอึมครึมคือว่าเพิ่นสิจัด เพิ่นละไปจัดอยู่พุ่นวัดธาตุพุ่น ไป ไปขวามือพุ่นอีกเนาะ นี่ไปทางหน้าพุ่นอีกวัดธาตุ ประมาณสองลักพุ่นละค่อยสิฮอดเพิ่นไปจัดบุญอยู่พุ่น งานตลาดนัดงานช่วงเฮือประเพณีหยังก็อยู่พุ่นละเบิดนี่ วันนี้เพิ่นละบ่ทาเสด็จเพิ่นบ่ได้จัดนะมืดอึมครึมเด้ จัดจัดกับฮู้แล้วมืดอึมครึมอยู่มาเมื่อวานตอนแรกคือเราสิว่าเบิ่ง บั้งไฟพญานาคพุ่นไปเบิ่งอยู่ วัดธาตุพุ่น พระธาตุหมายถึงอยู่กลางน้ำมันมีวัดธาตุล่มลงหั่นนะ ล่มลงแล้วตอนเวลาน้ำแห้งจะเห็นตีนธาตุ เนาะเงียงขึ้นมาหั่นนะถือว่าเป็น อนุสรณ์ของ จังหวัดหนองคาย อ่ายุติคลิปเท่านี้เนาะ จะมาเลาะนี่แหละท่าเสด็จเก่านี่นะ เด้อ เพิ่นเดี๋ยวนี้เพิ่นเปลี่ยนเป็นอัน ตลาดอินโดจีนแล้วเนาะท่าเสด็จเก่านี่ ท่าเสด็จใหม่ละอยู่บนเขาเจ้ามาพุ่นละ Walking Street พุ่นละ นี่นะ ถนน เลียบตลาดอินโดจีน ท่าเสด็จเก่า เอาไปไปไปนะ นะ ปรากฏว่ารถหลายเด้อท่านผู้ชมเด้อ จะเข้าไปฝากเขาแล้วนี่มันบ่มี มีมันจอดแท้เด้อเข้าไปในก็สิมีบ่ เพิ่นเฮ็ดบุญเด้แนวใด เนาะ นี่นี่นี่
โอ้ยเนาะ
อ๋อ ขอ คือเดียวกินข้าว <laughs> ปลายใบขวงหางเข้าออก เห็นแล้วเว้ย